สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี ไอ้หลังฝนตกครับ นี่แหละครับ ฝนตกแล้วรถลงให้บ่ได้ครับ นี่ ฝนน้อยกันครับ <laughs> 5-6 คนครับ นี่แหละครับ งานทำงานครับหลังฝนตกครับดินโล่มครับ นี่ครับถอยไปใส่รถอยู่ถนนครับ ไปเทไว้แล้วรถคีบขึ้นรถครับ พี่น้องเบิ่งทางครับ นี่ครับเบิ่งเอาครับ หลังจากฝนตกวันเนี่ยตกแห้งครับ นี่ทีมงานไล่ออกมาหาโชคครับ เอาแบบนี้เลยพี่น้อง รถอีแต็ก1 คนคีบ5ครับ <laughs> คนโยน5ครับนี่ ก็ดีเป็นเช่นละครับหน้าฝนครับเอายากอ้อย นี่ครับ นับประมาณอย่างนับเลยพี่น้องนับ มวยมันเกิน ประมาณ เท่าไหร่30หรือเท่าไหร่นี่แหละครับเพราะฉะนั้นรถฟรีครับรถอีแต็กฟรี รถไถฟรี เห็นแล้วครับพี่น้อง
มาเพีย เอามันเบิดไปทีละแถวก่อนมา เรียกแม่งคนอยู่คนแหลมรถยัง บาดอนบาดลารถยัง ไปก็ไปอยู่นี่เลย
<laughs>
เอาเท้าขึ้นไปทางวัว แต่มันมัด
<laughs>
ไปเบิดเลยบัดน่ะ บ่ได้ มัดขอเลยนะ
เพียเพิ่นเอาสายแต่เตะมัดไว้ทางฟังเพีย
โอ้รถติดเบ็ดแล้วเนาะ
พี่น้อง
รถเกียร์อ้อยแล้วเนาะ
นี่ครับไปทางนี้ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งการออกตัวครับพี่น้อง เอามาแต่ทางหน้าแล้วที่ด้ามเมื่อคืนเนี้ยเหรอ
ไว้บางที นะหมุนไปไหนเอิ้ง ไป ลงเลย หนึ่งสองสามเอา
นี่ครับไปที่ท้ายไปใส่เทไปใส่รถไว้ครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวจั่งใดถ่ายพี่น้องเบิ่งขอบคุณครับ